คนอื่นไม่เกี่ยวยืนอยู่ในท่าตรง สายตรวจจะเสนอแนะอะไรก็แล้วแต่ ฟังอย่างเดียวห้ามทำ ในเรื่องของเครื่องแต่งกายนะครับ หลายคนมาก ในภาพโดยรวมนะครับ ตรงหน้านี่ ยังไม่เรียบร้อยผ้าผูกคอผ้าผูกคอบางคนยังอยู่ใต้ขอบอกเสื้ออยู่เลย หมวกบางคนยังงำงำเงยเงยอยู่เลย เวลาใส่ขอบยางให้เสมอขอบให้เสมอกัน แล้วคุณจะดึงหมวกเป้ทางไหนก็ได้ แต่ขอบยางห้ามเป้ตาม
นะคะ เนี่ย ไปดูยังไง นี่ก็เหมือนกันลูกผ้าขนหนูเห็นไหม
ถ้ายืนท่าตรงเอามือกุมไหล่ปลอดภัยดีกว่าไหมในเมื่อคุณ
ผ้าขนหนูมันเปียกอยู่ใช่ไหมหนูเอาถุงผ้าขนหนูตากที่ข้างนอก
จะมี ท่าตรงได้
เพราะว่าข้างนอกมันจะมีแสง เออก็จะใส่ผ้าแห้งแล้วถ้าหนูเอาเข้ามาไว้ข้างในอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราผ้าเกินการอับชื้นก็ถึงผ้าชื้นๆเหนียวเหนียว บอกเกินด้วย